It's a revolution, and we'll make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นหนึ่งเพื่อนหนึ่งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีมังกร ประจำเดือนกันยายน 2021 ค่ะ เรามาไฟล์ดาวกันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ โดยประสบการณ์การช่วยเหลือคนมามากกว่า 9,000 คนนะคะควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ แล้วก็สุขสมหวังกับในทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนาค่ะ อย่าลังเลที่จะหลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษาในการส่วนตัวกับควีนได้นะคะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะอย่างที่บอกเรามาดูดวงความรักกันนะคะ พลังงานความรักค่ะ เราจะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่แอบชอบค่ะควีนก็แนะนำให้ฟังทั้งสอง energy เลยค่ะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ Let's get started ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ คนที่เป็นคนโสดทุกคนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณในเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจาก energy แรกนะคะ ก็คือ Queen of Pentacles นะคะ Knight of Swords แล้วก็ The Temperance ค่ะ เป็นไปได้แบบนี้นะคะ ว่าคนโสดช่วงนี้จะเป็นช่วงของการโฟกัสที่เรื่องของเงินเงินทองทองมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่าถามว่ามีคนเข้ามาในชีวิตไหมควีนมองว่ามีนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับทหารตำรวจนะคะ หรือว่าคนที่ใจร้อนมากๆค่ะ มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนที่เป็นลูกครึ่งนะคะ หรือว่านับถือคนละศาสนากันค่ะ อาจจะมี mindset บางอย่างที่ต่างกันนะคะ ก็อาจจะเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่เหมือนไพ่อะค่ะ ก็ขึ้นมาว่า oh my god คนนี้ค่ะ สามารถคุยไปก่อนได้ แต่ว่ายังไม่แนะนำให้รีบผลีผาม เป็นฟงเป็นแฟนกันนะคะ ดูแล้วอาจจะเป็น partner ที่ดีก็ได้ในอนาคตนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยค่ะ เหมือนไพ่อยากให้คุยไปก่อน แต่ก็อย่าเพิ่งเทเขาไป แล้วก็อย่าเพิ่งรีบให้เขาเข้ามาอยู่ในหัวใจมากเกินไปค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงินหนักมากค่ะ และเรื่องของงานและเรื่องของเงินเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะรู้สึกก้าวหน้าทางด้านการเงินค่ะ และคุณยัง มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยนะคะที่จะเข้ามาค่ะและควีนยังรู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะคุณจำเป็นต้องปรับตัวค่ะต้องออกกำลังกายบ้างนะคะสำหรับบางคนแล้วก็ปรับตัวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่ามัวแต่หมกมุ่นในเรื่องของการทำงานมากเกินไปค่ะถ้าหากว่าคุณอยากสละโสดนะคะนี่คือคำถามที่คุณต้องตอบกับตัวเองให้ได้ค่ะว่าเพราะอะไรคุณถึงยังโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะถ้าหากว่าคุณได้คำตอบนะคะซึ่งคำตอบส่วนใหญ่อาจจะเป็นเพราะว่าฉันโฟกัสที่เรื่องงานเงินมากเกินไปหรืออาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ใช่นะคะให้รีบกลับมาปรับ mindset ของคุณนะคะหรือว่าปรับตัวนะคะถ้าหากว่าคำตอบก็คือฉันโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากเกินไปเนี่ยนั่นหมายถึงว่านี่คือโอกาสที่คุณจะต้องลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พูดคุยกับคนอื่นๆบ้างหรือว่าออกไปเดทบ้างนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็แปลว่ามันยังไม่เจอคนที่ใช่แต่คนที่ใช่จะมาไม่ถึงถ้าหากว่าคุณไม่ออกตามหาคนที่ใช่เองนะคะเพราะงั้นนะคะคุณอาจจะลองกลับมา ปรับตัวเองนะคะเพื่อให้เป็นในแบบที่เป็นคนที่ใช่อ่ะนึกออกไหมสมมติว่าถ้าคุณชอบคนที่เก่งคุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีคนเก่งคุณจะได้เจอคนที่เก่งนะคะคุณก็จะได้พูดคุยกับคนที่เก่งเป็นต้นเนี่ยคือคุณก็ต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะอย่ามัวแต่หมกมุ่นกับการทำงานค่ะอย่างไรก็ตามในเดือนนี้นะคะมันก็มีโอกาสที่จะเข้ามานั่นแหละค่ะแต่อาจจะเข้ามาในรูปแบบของ partner หุ้นส่วนนะคะหรือว่ามาจากงานสัมมนาก็เป็นได้นะคะคุณก็ลองเปิดใจดูค่ะทีนี้ก่อนจากกันนะคะเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะถ้าใครอยากเช็คงานส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ Separation ค่ะ Time apart from your partner is on the horizon ค่ะเป็นไปได้สูงมากนะคะว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนนะคะเป็นคนที่อยู่ห่างกันไกลค่ะและคุณอาจจะชอบคนต่างชาติด้วยก็เป็นไปได้นะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะคุณกำลังถูก separation จากคนที่คุณ supposed to be with เนี่ยเพราะว่าคุณโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้มีการปรับตัวนะคะคุณ balance ตัวเองไม่เป็นไม่ว่ามันจะเป็นเหตุผลไหนนะคะคุณจะชอบคนต่างชาติคนทางไกลหรือว่าคุณโฟกัสที่งานมากเกินไปอะค่ะถ้าหากว่าอยากมีคู่นะคะก็ต้องปรับตัวนะคะปรับ mindset แล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองนั่นคือ keyword ที่จะทำให้คุณได้สละโสดนะคะ สำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ควรทานและงดทานในเดือนกันยายนนี้นะคะเริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะจะเป็น เนยนะคะ เนยไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณจะเป็นน้ำเปล่านะคะ จะทำให้ดวงของคุณเป๊ะปังดังเวอร์ปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นไงบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนนะคะ The Hierophant ค่ะ คือ energy ของคุณที่ได้รับในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณรู้สึกผูกพันกับเขามากๆเลยค่ะ และบางคนในที่นี้เนี่ยเป็น soulmate หรือว่าเป็น twin flame กันด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยคือคุณรู้สึกดีมาก คุณรู้สึกรักเขาแล้วก็ผูกพันกับเขานะคะ รู้สึกว่านี่แหละคือคนที่จักรวาลรังสรรค์จักรวาลส่งมาให้นะคะ แล้วก็คิดจริงจังกับเขามากๆค่ะ บางคนในที่นี้นะคะ แฟนยังไม่เป็นเลยค่ะ แต่คิดไปถึงการแต่งงานแล้วค่ะ ว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ค่ะ จะต้องเป็นคนในอนาคตแน่นอนนะ คนนี้แหละจะต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับฉัน คนนี้หนีไม่พ้นแหละต้องเป็นเขาเท่านั้นที่ฉันจะลงเอยด้วยนะคะ ต้องเป็นเขาเท่านั้นที่ฉันจะลงเอยด้วยนะคะ นี่คือ energy ที่คุณรู้สึกได้อย่างแรงกล้านะคะ หลักๆก็คือคุณจริงจังกับเขามากค่ะ และคุณก็คิดไปไกลนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นแฟนแล้วหรือว่าสนิทกันมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของ relationship กันชัดเจนแล้วสำหรับบางคนก็ใช่นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ เหมือนคุณก็คิดอยู่ในหัวนะคะ ว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์จะชัดเจนแล้วแบบนี้เรียกว่าชัดเจนได้แล้วหรือยังนะคะ ก็มีการตกตะกอนเกิดขึ้นอยู่ในหัวนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาค่ะ คือเป็นความรู้สึกที่ positive มากๆ แล้วก็จริงจังกับเขามากๆค่ะ บางคนนะคะถึงขั้นไปบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของเขาเลยนะคะ ขอให้เขาเลือกเราขอให้เขาชอบเราคนเดียวนะคะ มีความเป็นไปได้แบบนี้ค่ะ และบางคนนะคะก็คือไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะก็ชักนำนำพาคนนี้ให้มาเจอคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตนะคะ ถามว่าตัวเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขามีพลังงานบวกต่อคุณมากค่ะ ถึงเขาจะเป็นคนที่รักอิสระนะคะ แต่ที่จริงเนี่ยเขาก็รู้สึกชิลกับคุณนะ และเขาก็รู้ว่าคุณเองก็ชอบเขาเหมือนกัน คุณก็จริงจังกับเขานะคะ เขาก็เลยรู้สึกผ่อนคลายสบายใจเวลาที่นึกถึงคุณเวลาที่ได้คุยกับคุณนะคะ และเขาก็รู้สึกบวกมากๆเลยนะคะ เวลาที่ได้พูดคุยกับคุณค่ะ คุณเปรียบเหมือนพลังงานบวกสำหรับเขานะคะ เปรียบเหมือนความหวังสำหรับเขา และเขาก็มีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะไปสู่จุดที่ต้องการเช่นเดียวกับการที่คุณเป็นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ King of Cups ค่ะควีนบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ยไปได้ไกลแน่นอนนะคะ มีโอกาสที่จะไปได้ถึง committed relationship ในอนาคตนะคะ หรือว่าแต่งงานอย่างที่คุณวาดหวังไว้นะคะ เพราะคนคนนี้ค่ะเหมือนกับว่าเป็นคนในโชคชะตาของคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี มีพลังงานบวกต่อกันมานะคะ มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ายังรอเขาได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปสร้างพลังงานลบต่อกันค่ะ ยังไงคนนี้เนี่ยก็ต้องได้เป็นแฟนกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกที่โรแมนติกต่อคุณ และเขาจะแสดงออกความรู้สึกที่โรแมนติกต่อคุณนี้ให้คุณได้เห็นให้คุณได้สัมผัสมากขึ้นนะคะ ขอให้อดทนรอไว้จนถึงจุดนั้นค่ะ เป็นพลังงานที่ดีขนาดนี้แล้วนะคะ ในเดือนนี้คุณไม่ควรเครียดอะไรค่ะ หรือถ้าจะกังวลเนี่ยก็ไม่ควรจะกังวลอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากังวลมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงนะคะ พยายามรักษา energy ของเราให้อยู่ใน moment ที่ positive เข้าไว้ค่ะควีนมองว่าเขาจะเอาใจคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีคำพูดหวานๆหรือว่ามีโอกาสที่เขาจะทักมาหาคุณมากขึ้นกว่านี้ค่ะ และก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยค่ะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ Stay optimistic about your love life นะคะ Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ ในพลังงานความรักระหว่างคุณและเขาและความสัมพันธ์นี้ค่ะ อยากให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ ให้คุณศรัทธาและเชื่อมั่นในเรื่องของความรักศรัทธาว่าจักรวาลช่วยเหลือคุณแน่นอนในเรื่องของความรักค่ะ และคนคนนี้ค่ะเป็นคนของคุณนะคะ มันมีโอกาสที่คุณและเขาจะได้พัฒนาไปถึงจุดที่เป็น committed relationship ในอนาคตนะคะ เพราะงั้นคิดบวกไว้ค่ะ ในเดือนนี้อย่าเพิ่งกังวลอะไรล่วงหน้ามากมายค่ะ คิดบวกไว้ก่อนนะคะ เรื่องราวมันไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดนะคะนะพยายามอย่าคิดอะไรลบค่ะ แล้วก็ positive เข้าไว้นะคะ ยังไงเขาก็เป็นคนของคุณอยู่ดีนะคะ จากที่ควีนรู้สึกได้ค่ะสำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ควรทานและงดทานในเดือนกันยายนนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็นเนยนะคะ เนยไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณจะเป็นน้ำเปล่านะคะ จะทำให้ดวงของคุณเป๊ะปังดังเวอร์ปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้ค่ะและถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already. But you're still watching this. So let's watch this. I recommend you.
She's a Mona Lisa.
And don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see.